ขึ้นเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ลงคลิปให้ถึง สาม นาทีเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า มากินส้มนำกันกะระบบก็ได้ตัดเนาะค่ะเนาะ จากที่เพื่อนๆท่านใดเนาะค่ะเนาะครีเอเตอร์ที่บ่ได้ลงคลิปถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะหลายๆเนาะค่ะเนาะอ่าเพื่อนๆจะเบิ่งบ่จบเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งบ่จบเพิ่นก็บ่นับให้เป็นอ่าการดูก็จะอาจจะคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่านับได้เลยว่าอ่าจะลงประมาณอ่าหนึ่งนาทีนี่ก็จะบ่หลายให้ลงให้ถึงเอ่อสามนาทีขึ้นไปเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็อย่าให้อ่าราคาค่ะบ่เป็นผลเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้สร้างอ่าเพิ่มยอดให้เฮาได้เนาะนาทีก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะการลงคลิปให้ลงอ่าส่วนตัวปุกช่องปุกจำปาคำคิดว่าเนาะค่ะเนาะง่วงเด้ขอพักยกก่อนเด้อจ้ะเด้อกินของเปรี้ยวก่อนค่ะเนาะอ่าอยากจะแนะนำว่าสามนาทีเด้อจ้ะเด้อกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะอ่าหรือว่าคลิปอาจจะอ่าจำปาคำจะมักเฮ็ดคลิปยาวที่ประมาณสามนาทีเนาะค่ะเนาะกะคิดว่าน่าจะบ่โดนตัดเป็นคลิปเลี้ยวไปหลายถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะตัดให้เป็นคลิปเลี้ยวคลิปเนาะค่ะเนาะเพราะว่านับได้เลยว่าอ่าจะลงประมาณอ่าหนึ่งนาทีนี่ก็จะบ่หลายว่าสามนาทียาวไปเนาะค่ะเนาะกะลงให้สองนาทีขึ้นก็ได้จ้ะแต่ถ้าลงบ่ถึงเป็นใดน้อจ้ะพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาปาคำจะมักเฮ็ดคลิปยาวที่ประมาณสามนาทีเนาะค่ะเนาะกะคิดว่าน่าจะบ่โดนตัดเป็นคลิปเลี้ยวไปหลายเป็นใดน้อจ้ะพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาหลายๆเนาะค่ะเนาะอ่าเพื่อนๆจะเบิ่งบ่จบเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งบ่จบเพิ่นก็บ่นับให้เป็นอ่าการดูก็จะอาจจะเพิ่นก็อ่าปรับไปเป็นคลิปเรียวเบิดเลยเนาะค่ะเนาะง่วงเด้ ขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ กินของเปรี้ยวก่อนคลิปเนาะค่ะเนาะบ่ถึงสองสามคลิปดอกค่ะ ส่วนมากก็จะลงเป็นสามนาทีค่ะเนาะอ่าสามนาทีเศษๆก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสามนาทีกำลังดีเนาะค่ะเนาะหรือว่าสองนาทีขึ้น ถ้าไผคิด เป็นใดน้อจ้าพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาค่ะบ่เป็นผลเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้สร้างอ่าเพิ่มยอดให้เฮาได้เนาะง่วงเด้ ขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ กินของเปรี้ยวก่อนปลาค่ำจะมักเฮ็ดคลิปยาวที่ประมาณสามนาทีเนาะค่ะเนาะกะคิดว่าน่าจะบ่โดนตัดเป็นคลิปเลี้ยวไปหลายคลิปเนาะค่ะเนาะบ่ถึงสองสามคลิปดอกค่ะ ส่วนมากก็จะลงเป็นสามนาทีมีมีบ่จ้ะลงคลิปบ่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ค่ะ เพิ่นขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันค่ะเป็นใดน้อจ้าพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาบ่เป็นผลเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้สร้างอ่าเพิ่มยอดให้เฮาได้เนาะค่ะเนาะอ่าสามนาทีเศษๆก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าสามนาทีกำลังดีเนาะค่ะเนาะหรือว่าสองนาทีขึ้น ถ้าไผคิดขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันเป็นใดน้อจ้าพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาค่ะเนาะอ่าอยากจะแนะนำว่าสามนาทีเด้อจ้าเด้อกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะอ่าหรือว่าคลิปอาจจะอ่าขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันง่วงเด้ ขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ กินของเปรี้ยวก่อนคลิปเนาะค่ะนะบ่ถึงสองสามคลิปดอกค่ะ ส่วนมากก็จะลงเป็นสามนาที น่าจะเลยไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จังหวะของการถ่ายคลิปของเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าสั้นหลายก็อาจจะบ่รู้เรื่องเนาะค่ะ ง่วงเด้ ขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ กินของเปรี้ยวก่อน หลายๆเนาะค่ะเนาะ อ่า เพื่อนๆจะเบิ่งบ่จบเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งบ่จบเพิ่นก็บ่นับให้เป็น อ่า การดูก็จะอาจจะค่ะเนาะ อ่า อยากจะแนะนำว่าสามนาทีเด้อจ้าเด้อกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า หรือว่าคลิปอาจจะ อ่า ค่ะเนาะ อ่า อยากจะแนะนำว่าสามนาทีเด้อจ้าเด้อกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า หรือว่าคลิปอาจจะ อ่า หลายๆเนาะค่ะเนาะ อ่า เพื่อนๆจะเบิ่งบ่จบเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งบ่จบเพิ่นก็บ่นับให้เป็น อ่า การดูก็จะอาจจะ น่าจะเลยไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า จังหวะของการถ่ายคลิปของเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าสั้นหลายก็อาจจะบ่รู้เรื่องเนาะค่ะ เป็นใดน้อจ้าพากันลงคลิป มีบ่มีครีเอเตอร์เพื่อนๆเฮาการลงคลิปก็ต้องลงให้ถึง เลยเนาะค่ะเนาะ ให้เกิน หนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะ สองนาทีสาม น่าจะเลยไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จังหวะของการถ่ายคลิปของเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าสั้นหลายก็อาจจะบ่รู้เรื่องเนาะค่ะ เบิดเลยเด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มีเพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆท่านโดนเนาะค่ะเนาะ อ่า สำหรับช่องปุกจ้าค่ะ การลงคลิปก็ต้องลงให้ถึง เลยเนาะค่ะเนาะ ให้เกิน หนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะ สองนาทีสามคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า นับได้เลยว่า อ่า จะลงประมาณ อ่า หนึ่งนาทีนี่ก็จะบ่หลายเบิดเลยเด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า ก็มีเพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆท่านโดนเนาะค่ะเนาะ อ่า สำหรับช่องปุกเพิ่นก็ อ่า ปรับไปเป็นคลิปเรียวเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ปาค่ำจะมักเฮ็ดคลิปยาวที่ประมาณสามนาที เนาะค่ะเนาะ กะคิดว่าน่าจะบ่โดนตัดเป็นคลิปเลี้ยวไปหลายมีมีบ่จ้ะ ลงคลิป บ่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ค่ะ เพิ่นเพิ่นกะ อ่า ปรับไปเป็นคลิปเรียวเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ นาทีก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ การลงคลิปให้ลง อ่า ส่วนตัวปุกช่องปุกจำปาคำคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ง่วงเด้ ขอพักยกก่อนเด้อจ้าเด้อ กินของเปรี้ยวก่อน กะระบบก็ได้ตัดเนาะค่ะเนาะ จากที่เพื่อนๆท่านใดเนาะค่ะเนาะครีเอเตอร์ที่บ่ได้ลงคลิปถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะบ่เป็นผลเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้สร้างอ่าเพิ่มยอดให้เฮาได้เนาะขึ้นเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อลงคลิปให้ถึงสามนาทีเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้ามากินส้มนำกันมีมีบ่จ้าลงคลิปบ่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ค่ะ เพิ่นมีมีบ่จ้าลงคลิปบ่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้ค่ะ เพิ่นค่ะเนาะอ่า อยากจะแนะนำว่าสามนาทีเด้อจ้าเด้อกำลังดีเลยเนาะค่ะเนาะอ่า